ซึ่งแรงม้าจริงๆมันต่างกันอยู่ เกือบเท่าหนึ่งนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ กว่าแรงม้านะครับช่อง Air โฟร์ นะครับที่สำหรับลมเข้าอากาศแล้วก็ระบายความร้อนนั่นเองนะครับผมล้อฟอสเลยนะครับผมก็จะมีการดูดความร้อนจากจานเบรกมานะครับ เพื่อมาระบายความร้อนเลยสามารถหมุนได้นะ เนี่ยเวลาเราหมุนยืนถ่ายรูปก็คือตั้งให้มันตรงแบบเท่ๆอย่างนี้เพราะคันนี้ Raptor เป็นเหล็ก หรือที่เขาเรียกกัน Z-Link นั่นเองยางอะไหล่ติดรถ มีมาให้ ซึ่งส่วนต่างกับ Raptor ที่เป็น สามจุดศูนย์ จะอยู่ที่สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้อยู่กับช่อง NEWCAR CHANNEL นะครับผม วันนี้เราจะพามาดู Raptor นะครับ เป็นตัว ดีเซล สองจุดศูนย์ นะครับผม ว่ามันคุ้มค่าไหมกับการที่เสียเงินในราคา หนึ่งล้านเจ็ดแสนหกหมื่นสี่พัน บาทนะครับผม ซึ่งส่วนต่างกับ Raptor ที่เป็น สามจุดศูนย์ จะอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท ก็คือตัวนั้นจะราคาอยู่ที่หนึ่งล้านเก้าหมื่น ไม่ใช่หนึ่งล้านเก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ อันนี้ยังไม่รวมกับสีพิเศษนะครับที่เพิ่มมาอีก หนึ่งหมื่น บาทนะครับผม คันนี้ก็เป็นสีเทาเนาะอ่าดู โฉมก็เรียกว่าเหมือนกันเลยกับตัวที่เป็น สามจุดศูนย์ นะครับ ตัวที่เป็น ดีเซลนะครับ จะได้เป็นเครื่องบล็อกเดียวกับ Wildtrak Everest แล้วก็ตัว Stormtrak เลยก็จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ นะ ส่วนถ้าเป็นเบนซินจะเป็นเครื่อง วี หก นะครับผม ตัวดีเซล สองจุดศูนย์ เนี่ยจะทำงานควบคู่กับเทอร์โบที่เป็น bi-turbo นะครับ ก็เป็นเทอร์โบคู่ก็คือ ตัวเล็กจะทำงานรอบต้น ส่วนตัวใหญ่ก็จะทำงานรอบปลายนะครับผมแรงม้าเขาจะอยู่ที่ สองร้อยสิบ แรงม้าแรงบิด ห้าร้อย ถ้าตัวที่เป็น เบนซินนะครับ จะแรงม้าอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบเจ็ด แรงม้าเลยนะครับผมเหมาะสำหรับใครตัวนั้นก็สำหรับคนที่ชอบความรุนแรงเนาะดุดันเหยียบแบบไม่เกรงใจใคร แต่ขับขี่แบบปลอดภัยนะครับ แล้วก็อัตราการกินน้ำมันที่ค่อนข้างจะ ดุดันเลยนะครับผมส่วนตัวที่เป็นดีเซลเขาก็ เขาจะเหมาะกับการคนที่ไม่ได้ดุดันมากขนาดนั้นนะครับผมต้องการเครื่องยนต์ที่เป็นเครื่องยนต์แบบเดียวกับ Wildtrak แบบเดียวกับ Stormtrak แต่ต้องการช่วงล่างที่ อัปเกรดขึ้นมานะครับผมกระจังหน้าที่เป็นจุดเด่นของ Raptor เลยก็จะเป็น FORD ที่มีขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็มีกล้องหน้ารถเนาะพร้อมกับตัวฉีดนะครับ ไฟหน้าก็จะเป็น Daytime เป็นรูปตัว C นะนี่ Daytime Daytime เป็นรูปตัว C แล้วก็มาพร้อมกับ Performance แอล อี ดี นะก็คือ Bi-Matrix แอล อี ดี ที่มีลูกแก้วปรับมุมลำแสงอัตโนมัติ แล้วก็ปรับไฟสูงอัตโนมัตินะครับ เวลารถ สวนเลนมานี่ก็ไม่ต้องกลัวไปแยงตาผู้ขับขี่ทางด้านเลนที่สวนมาเลยนะครับผม ส่วนไฟของเขาก็แยงตาเราแน่นอนนะครับ ไฟตัดหมอกก็อยู่ทางด้านล่างนี่นะครับผม นี่ ส่วน hood ด้านบนก็จะมีมาให้นะครับสองด้านเลย นี่สองด้านเลยรายละเอียดของ ฝากระโปรงก็จะมีเส้นมีสายนะครับรองรับพวก Aerodynamic เนาะนี่แล้วก็ช่อง ตรงนี้ก็จะเป็นช่อง Air โฟร์ นะครับที่สำหรับลมเข้าอากาศแล้วก็ระบายความร้อนนั่นเองนะครับผม ส่วนล้อเนี่ยจะเป็นล้อ เดิมโรงงานนะครับเป็นล้อขอบ สิบเจ็ด นะครับมาพร้อมกับยาง บี เอส Goodrich นะครับขนาด สองแปดห้า นะครับ เจ็ดสิบ อาร์ สิบเจ็ด นะครับ ตัวยางเนี่ยจะให้ความนุ่มนวลนะครับเพราะว่าแก้มยางจะค่อนข้างใหญ่ส่วนล้อก็จะเป็นล้อแบบ ล้อฟอสเลยนะครับผมก็จะมีการดูดความร้อนจากจานเบรกมานะครับเพื่อมาระบายความร้อนเลยคือได้เป็นล้อฟอสเลยนะครับผมส่วนโลโก้ตรงเนี้ย ถ้าใครอยากถ่ายรูปแบบสวยๆนะมันสามารถหมุนได้นะ เนี่ยเวลาเราหมุนยืนถ่ายรูปก็คือตั้งให้มันตรงแบบเท่ๆอย่างนี้ได้เลยนะครับผม ช่วงล่างก็เป็น double wishbone นะก็เป็นปีกนกเป็นแบบอลูมิเนียมนี่ครับอลูมิเนียมอลูมิเนียม อลูมิเนียมนะครับนี่ จะอยู่ที่ตรงนี้นะครับผมจะค่อนข้างแข็งแรงเลยครับผม กันแข็งก็ติดมาให้จากโรงงานเลยนะครับ นี่เป็นวัสดุเป็นเหล็กค่อนข้างแข็งแรงกระจกมองข้างก็จะเป็นแบบปรับพับไฟฟ้าก็มีไฟเลี้ยวมาให้ในตัวแล้วก็มีกล้องรอบคันนะครับผมแล้วก็บันไดข้างเนี่ย เป็นของ Raptor นะครับก็แท้ๆแหละเพราะว่าคันนี้ Raptor เป็นเหล็ก ผมเคาะอีกทีนะ เจ็บด้วย <laughs> เป็นเหล็กนะครับก็จะมีการเซาะร่องเซาะรูนะเวลาลุยขี้โคลนเนี่ยฉีดล้างออกค่อนข้างง่ายนะครับผม ภายในก็จะเป็นเบาะแบบ ได้สีส้มเป็นเบาะจุดเด่นของ Raptor เลยนะครับผม นี่ได้สีส้มเป็นสีเอกลักษณ์นะครับพวงมาลัยก็พวงมาลัยไฟฟ้า เบาะก็เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้า พวงมาลัยก็จะมี Pedal Shift อยู่ตรงนี้นะครับ สามารถเปลี่ยนชิปที่หัวเกียร์ ที่พวงมาลัยได้เลยนะครับผมโหมดการขับขี่ก็จะมี สอง เอช สี่ เอช สี่ แอล แล้วก็มี สี่ เอ นะครับผม นี่เกียร์ก็เป็นเกียร์แบบ e-shifter นะครับ สิบ สปีด สามารถ ถอยจอดเองได้นะครับผมแล้วก็ มี auto brake hold เบรกมือไฟฟ้า เรียกว่าระบบการขับขี่ปลอดภัย แน่นอนนะครับ พวงมาลัยก็สามารถตั้งค่า Cruise Control Adaptive ขับเองเบรกเองได้ที่พวงมาลัยเลยนะครับผมปุ่มฟังก์ชันต่างๆก็อยู่ที่พวงมาลัยนะครับผม และคันนี้ก็เป็น Push Start อยู่แล้วเนาะล้านเจ็ด <laughs> ไม่ต้องใช้กุญแจไขอยู่แล้ว ด้านหลังก็จะเป็นแบบ ไขว้เนาะโช้คจะวางไขว้อยู่นอกแชสซีแล้วก็จะเป็นแบบวัดลิงก์ เวลาเราขับขี่แล้วเกิด เขาเรียกอะไรอะ ขึ้นเนินหรือ หรือกระแทกแรงๆเนี่ยมันจะไม่โยกไม่โยนไม่ย้วยนะครับผม เรียกว่าเป็นช่วงล่างที่ให้มาแบบครบสูตรเลยนะครับผม ซึ่งตัว ตัวที่เป็น ที่เป็นเบนซินก็ช่วงล่างแบบเดียวกันนะครับผมต่างกันแค่ว่าตัวนั้นจะเป็นโช้คแบบ Live Valve นะครับ ก็คือเป็นโช้คปรับระดับแบบไฟฟ้านะครับผมส่วนท่อ <coughs> ท่อถ้าเป็นตัวเบนซินจะเป็นท่อคู่เนาะ จะค่อนข้างกระหึ่มสายดุดันไม่พลาด แต่ตัวนี้ก็จะเป็นท่อออก ข้างเดียวนะครับ ตรงนี้สั้นๆ เล็กๆอย่างนี้เลยนี่สั้นๆ ส่วนช่วงล่างที่บอกก็เป็นวัดลิงนะ หรือที่เขาเรียกกัน Z-Link นั่นเองยางอะไหล่ติดรถ มีมาให้ ห่วง ห่วงด้านหลังก็มีมาให้ แล้วก็เซ็นเซอร์ หก จุดนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เพราะว่าคันนี้ถอยจอดเองได้ กล้องก็จะอยู่ใต้โลโก้คำว่า Ford เนี่ยนะครับผม และนี่ก็สิ่งที่บ่งบอกว่าเป็นแรปเอกไม่ใช่นะครับ Raptor นะครับผม ไฟท้ายก็ Full แอล อี ดี นะครับ มีระบบ Blind Spot Radar นะครับ ก็คือแจ้งเตือนเวลารถมาจากด้านข้างนะครับ แล้วก็เวลาเราถอยลงถอยหลังคนเดินผ่านก็รถก็จะเบรกให้เองนะครับ ฝาท้ายที่ติดมาก็จะเป็นแบบ ผ่อนแรงนะครับ Easy Lift Liner ก็จะเรียบหรูแบบนี้เลย ส่วนปลั๊กฟงปลั๊กไฟที่อยู่ ด้านหลังกระบะก็จะมีมาให้นะครับ เป็น power outlet แล้วก็ปลั๊กสามตานะครับผม ตัว สองจุดศูนย์ เรียกได้ว่า สำหรับใครที่ชอบ Raptor นะครับ แต่ไม่ได้ต้องการอัตราการ กินน้ำมันแบบเยอะๆ หรือไม่ได้ชอบอัตราการเร่งแบบโคตรแรงนะ ซึ่งแรงม้าจริงๆมันต่างกันอยู่ เกือบเท่าหนึ่งนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ กว่าแรงม้านะครับ ตัวเบนซินจะอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบเจ็ด แรงม้าคือเหยียบปุ๊บมาปั๊บ ซดปั๊บ ส่วนอันนี้ก็แรงม้าอยู่ที่ สองร้อยสิบ แรงม้านะครับผมเหยียบปุ๊บก็มาปั๊บเหมือนกัน แต่การตอบสนองมันอาจจะไม่เท่ากับตัวเบนซินนะครับ <coughs> หากใครสนใจนะครับ สนใจอยากเป็นเจ้าของนะครับ ก็ติดต่อมาได้ที่ผมเนี่ยแหละครับผม ผมจะทิ้งรายละเอียด เบอร์ติดต่อไว้ที่ด้านล่างคลิปนี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ